ป้า ได้การได้เบียร์เนาะ เข้าไปได้ไหม อีก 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 ป้า เบียร์คือได้การนะวะ นี่ โอ้ ฝีมือ ฝีมือ เถ้าแก่ไปแล้ว ผู้เถ้าแก่ผู้ ฝีมือ สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ
นี่แต่มันมีอันหลังเกี่ยวเนาะ
ปลา ไอ้กากินไหม หูปลาหนู ปลาเพิ่นน่ะ
บ่ ไปซ่อมรถไปปลา แน่นอนนะ นกของ
อันนี้ <laughs> เอาเลย
มานี่เป็นหยัง เป็นพนักงานหยัง ผู้จัดการบ่ หรือเป็นผู้จัดการเลยบ่ เขา
ไปโอเค
บ่ได้ขับบ่
นี่ก็ขับ จัดไปจัดมา
โอ้ เก็บฮากไม้ฮากหญ้าน่ะบ่
เก็บฮากไม้ฮากหญ้านี่
โอ้ โอ้ เขาสมพอเขาจะเอิ้นผู้จัดการเนาะ
ลูกพี่เทท่อก็ยังได้เฮ็ด แต่ก่อนฝึกมาจะได้เป็นเทท่อก็ดี
แม่นบ่
เขาให้มือเขาเลย
เขาให้มือเท่าใดนี่ เป็นผู้จัดการนี่
มือละ 150 ก็พอเพิ่นนะ
เอา มีเมียแล้วบ่ ยังบ่มี เอา คือเห็นคุยตั้งเหิงแล้วบ่ได้นี่
โอ้ กินข้าวจะก่อนจะท้อน
กิน โอ้ย กินกระถามแหน่ เห็นเนาะ มาเห็นคนดังเนาะ นานๆ ได้เจอคนดังนี่เนาะ
โอ้ย เรื่องคุณราคาโตจะดอกไหม
ให้เมานึงเลยปะ
โอ้ เอาน้ำเด้อ
เมาควันบ่หรือเมาอันนั้น
เอาน้ำ เอาน้ำ
โอ้
น้ำขาว
ถ้าเดี๋ยวกินเหล้ากินยามาแล้วตื่นเช้ามาค้านคือหมาเนี่ยเขาบอก
มันเป็นบางคนแล้วนะเอ้ย
เป็นบางคนบ่
คือข้าเป็นน้ำมันแม่ก็ว่าข้าวด้วยนี่
เออ
นี่แหละแม่แมงวัน
กะว่าปีหน้านี่สิได้เป็นเถ้าแก่เลย คันแม่นได้เมียได้เป็น
เออ มันเป็นเถ้าแก่
ออกรถเองเลยบ่ หรือจั่งใด
เออ มันเป็น
แข่งกับเสี่ยพจน์เลยบ่
เป็นอย่างนี้มันก็พอแล้ว
อ๋อ
มันไปตามใจมันเอง แต่มีครั้งนี้มันอยู่รอดได้
อันมากะเกี่ยวเอาเด้อ หญ้าทางข้างทางฟากพี่เด้อ
อะไร
หญ้าวะ
เงินบ่
มันส่วนกันแล้ว
ยังกินผมหมดแล้ว
หึ
ไม่ได้เกี่ยวมั้ย
อืม
มาไว้ก่อน
อ๋อ
มาล้ำไว้ก่อน
ลูกเมียก็ยังบ่มีนี่เอาเงินไปใช้เบิดลูกเมียยังบ่มีนี่
กิน
หึ
ระวังสะพุง
แม่นบ่แม่นผู้สาวบ่
น้องคาย
ไปหนองคาย เอา ไปอยู่พุ่นเหิงแล้วบ่
ไม่ได้อยู่เหิง40
โอ้ น้ำตาพี่เพศนะบ่
ครับ
อืม
ตาที่
อืม นี่ก็คือเฒ่าแก่กล้านะครับนะ
เจ้ามา
มื้อนี้เพิ่นมารับเมานะครับนะโอ้ยโห
มัดกินต้นเงินสองมันคืนนี่นะบ่ฮอดเพื่อน
มาเวทีตบไป
สรุปแล้วได้ย่างเมื่อบัดละเมื่อยท่า เมื่อก็เลยเขาจะย่างเมื่อไกลๆอยู่อ่ะ
ไปที่ตบกัน มันมาแล้ว แล้วก็ที่ตบไปอันนี้ทำเขามาท่านหนึ่งฮุบท่านหนึ่ง
ดีมาเจอเฒ่าแก่กล้านะครับนะเพิ่นพาลูกน้องเพิ่นบ่มีแต่ลูกน้องเพิ่นเบิดได้ครับนี่เพิ่น จักไร่ก็ครับจักไร่ก็ครับนี่
30 ไร่ครับ
ทั้งไทยทั้งว่านเลยบ่
ครับ
30 ไร่ป้อโธ่ อันทั้งไทยทั้งว่านนี่เท่าใดนะ ไร่จักบาท ไร่จักบาท
คืนก่อนโอ้
อย่าเห็นน้ำลายเหือยแม่โอ้ยผู้สาวเห็นอายเขา ไร่จักบาทเนี่ยทั้งไทยทั้งว่านนี่
ปั่น 400
ปั่น400
ครับ
ว่านน้ำเด้
ว่านนั่น ไร่พ้นนี่ไร่ละ150
เป็น550
เออไถก็
โอ้
300
ปอเท่าแก่ มือหนึงหมื่นกว่าได้เนาะคูณ30เข้าไปเนาะ
หักกันมันนี่พอ
หักค่าน้ำมันเอ้ยจะเพิ่งไปหักนับเอาต้นๆซะก่อน ได้ลูกได้เมียแล้วบ่
แรงดูนี่
เออกระยามันอันนั้นนะ
แต่ว่ามันมีได้
ยังบ่ได้เมีย อันที่ได้ยินข่าวปีกายไปซื้อนี่ไหนเขา
นี่แม่นเลยไม่ได้ผู้เอา
ฮะ
ไม่ได้ผู้เอา
บ่เอาเขาบ่เอาเลยบอกปีกายไปซื้อนี่ได้ยินข่าวอยู่ว่ามักผู้สาวงวยไปใหญ่นะ เป็นจังได อ้ายบ่สมเจ้าหรือเจ้าบ่สมอ้าย อ้ายบ่สมเจ้าหรือเจ้าบ่สมอ้าย
เอานี่แล้วมันส่งเขา
เฮาบ่สมเขา นั่นแหละไปสูบซาเนาะ
อ๋อ
กินเหล้าขาวสูบซ่าเมื่อตอนนั้นแหละข้อยก็มักคือเดียว
โอ้หิวเลยเนาะ มันเอาซื้ออยู่
หน้าตาคนหน้าตาก็ดีเนาะเป็นฮอตเฒ่าแก่เนาะโอ้ยเขาก็ยังบ่เอาอยู่
แม่
อ๋อ
ไปแม่ก็ซื้อของกันแล้ว
เว้ย เห็นแล้ว อันนี้เด้เป็นไผอันนี้คือเท่ากับหมู่แท้นี่ นะ หันหน้ามานู่นหน่อยฮะ นิ่งอีกทำเป็นนิ่งอีก
อายอาย
อาย คนหน้าตาแบบนี้อายอยู่นี่ หึ ปัญญามันงานศพอะนะ
ยังไม่ได้เมา
ยังบ่ได้เมาบ่จับซ้ายจับขวาจักเงินไผจับอย่างเดียว เฮ็ดให้เขาผิดเดียวในวงนะแพ่นเพิ่นนี่
เห็นเมาเขาอุกรถ
จนได้ลีกขี่มอไซค์แม่นบ่ นี่กันนะครับ หน้างานเสี่ยก้านะครับ เพิ่นเป็นเถ้าแก่ใหญ่มื้อนี้นะ มา 30 ไร่ ไร่ละ 550 นะครับ หมื่นกว่าพุ้นครับ มื้อหนึ่ง ลูกเมียยังบ่มี โสด บ่มีไผเอา หรือเอาบ่เอาเขาบุ ผมบ่จัก หาเข้ากับหมด โอ้ย ยังอยู่ดิ
เขิน เมื่อกี้เข้าถึงหมด
เขิน เขินเอ้ย พาไปเอาทางผู้ไหน หามทางผู้นะ เพิ่นดุนะ
ทั้ง
โอ้ย มักเบิ่งตาผู้เนาะผู้ สมพ่อ เขาว่าผู้สาวนี่คนอันมักบ้องมักหยังนี่ ผู้สาวมักแท้ได้นายเอ้ย นี่กันนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นมาเยี่ยมมายามเพิ่นนะครับนะ เถ้าแก่ก้าเพิ่นมาอยู่ใกล้ก็เลยมาถ่ายเพิ่นเบิ่งนะ ถามเพิ่นเบิ่งว่าเป็นไดเพิ่นคือบ่ได้เมียจักเทื่อนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ